สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 20 ตุลาคม 2565 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 24U นะครับในรอบแรกส่วนรอบที่2นะครับก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปโดยประมาณนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ มวยพักยกเสี่ยเบสเชียงใหม่นะครับชอบไม้ใหญ่ให้ทักมาไม่ต้องอายมวยไทย VIP Thailand Number 1นะครับ ID Line ก็ BG 9955 นะครับ ID Line ก็ BG 9955 นะครับทักมาได้เลยเสี่ยเบสเชียงใหม่การันตีคุณภาพยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไพเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ 9 ชนิดไม่ขมไม่ฝาดนะครับให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับจัดซื้อจัดหากันได้นะครับและอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายนะครับต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับตอบโจทย์ที่คุณต้องการแอดมาได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มาถึงคู่ที่1ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน JJ อพิมลศรีหรือ JJ สอไก่เขี่ยนะครับนักชกจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับซ้อมที่กองทัพภาคที่3วันนี้เจอทางด้านพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองหรือชื่อเก่าคือเจ้าคิวทองเพชรแสงทองนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดยโสธรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด115 ปอนด์นะครับแต่ถ้าว่าเมื่อเช้านี้ทางด้าน JJ อพิมลศรีนะครับทำน้ำหนักไม่ได้นะครับเหลืออยู่ 1.2 ปอนด์ก็เลยทำให้ทางด้านพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับต่อให้ 1.2 ปอนด์นะครับก็เป็นการลงตัวนะครับ115 กับ 116.2 ก็ว่าได้นะครับก็ถือว่าหยวนๆกันครับมวยคู่นี้ครับก็ชกกันในพิกัดนี้นะครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่เหมือนเดิมนะครับ ครับสำหรับสไตล์การชกของน่านพยัคฆ์พันล้านหนุ่ยสี่มุมเมืองนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงขวางหน้าดันแทงฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพยัคฆ์พันล้านหนุ่ยสี่มุมเมืองนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านเจเจอพิมลศรีนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงหลักเหลี่ยมดีต่อยแม่นอาวุธหลากหลายครับหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเจเจอพิมลศรีนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านเจเจอพิมลศรีนะครับก็แพ้คะแนนช้างมงคลสพงษ์อมรเมื่อ 19 พฤษภาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ชนะคะแนนเพชรภูเขียวหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปเสมอกับทางด้านพุทโธไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเจเจอพิมลศรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านพยัคฆ์พันล้านหนุ่ยสี่มุมเมืองหรือคิวทองเพชรแสงทองกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนขุนศึกน้อยยูฟ่าบูมเด็กเซียนเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไปชนะคะแนนทางด้านขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่วันที่ 30 สิงหาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ ก็ผัดแพ้ผัดชนะกับขุนศึกนะครับก็ถือว่า ฟอร์มก็ยัง มีแพ้มีชนะนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน เจเจนะครับสอไก่เขี่ยนะครับหรือเจเจอพิมลศรีนะครับก็ถือว่า ทำน้ำหนักไม่ลงครับแต่ว่าความหนักความแรงก็อยู่ที่ทางด้านเจเจอพิมลศรีนะครับมวยคู่นี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเจเจอพิมลศรีนะครับคู่ที่ 1 ในรายการนะครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 2 กันต่อเลยนะครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเสาเอกออัจฉริยะครับหรือสิทธิ์เชฟบุญธรรมหรือเสาเอกเคซ่ายิมนะครับก็เป็นแฝดพี่ก็ว่าได้นะครับแฝดพี่จากนนทบุรีนะครับเป็นแฝดคู่แฝดกับเสาโทครับก็ถือว่าฝีมือดีทั้งคู่ครับวันนี้เจอทางด้าน มวยอาวุธหนักอาวุธแรงครับดีเซลบิวเจซีหรือดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับชกกันในพิกัด 122 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเสาเอกอชริยะนะครับชั่งน้ำหนักได้ 122.2 ลดไป จุด2นะครับส่วนทางด้านดีเซลเล็ก BJC ก็ชั่งน้ำหนักได้ 122.2 ลดไปจุด2ครับนักชกจากจังหวัดตรังนะครับซ้อมที่ค่ายเพชรยินดีคาเดมี่ครับนี่ก็คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านดีเซลเล็ก BJC นะครับเป็นมวยซ้ายครับเข่าในเหนียวแน่นเตะ ซ้ายเตะขวาครับเป็นมวยสองกาดไล่แขนดีแล้วก็มีศอกสวนแรงๆครับนี่คือสไตล์การชกของด้านดีเซลเล็ก BJC นะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านเสาเอกอชริยะหรือสิทธิเชฟบุญธรรมนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเจ้าเล่ห์หลักเหลี่ยมดีวงในดีมีลูกหักเหลี่ยมและก็ลูกเขี่ยขามีหมัดมีศอกอาวุธจุกจิกครับทำได้ตีหัวเข้าบ้านครับประมาณนี้นะครับเสาเอกออัจฉริยะนะครับนี่คือสไตล์การชกของเขานะครับสำหรับฟอร์มหลังนะครับผมก็เอาจะให้แค่3ฟอร์มหลังนะครับ ก็ ชนะคะแนนกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์เมื่อที่5กรกฎาคม2565ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะคะแนนเพชรไทยแลนด์มรัชพัฒน์สุรินทร์เมื่อที่5สิงหาคม2565ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนโล่เงินหนุ่มบางกะดีเมื่อที่9กันยายน2565ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเสาเอกอชริยะนะครับเรียกว่าสดจากขั้วสดจากเต้าก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ฟอร์มหลังของด้านดีเซลเล็ก BJC กันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านนาคราชเพชรนาคาวันที่8กรกฎาคม2565ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนเพชรไพลินสจ.โต้งปาจีนเมื่อวันที่11สิงหาคม2565ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ชนะคะแนนเพชรไทยแลนด์มรัชพัฒน์สุรินทร์เมื่อ24กันยายน2565ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านดีเซลเล็ก BJC นะครับสำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน เสาเอกอชริยะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับเจ้าเล่ห์อาวุธหลากหลายตีหัวเข้าบ้านวันนี้กำลังสดกำลังห้าวครับความมั่นอกมั่นใจสูงผมมองว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปได้อีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเสาเอกออัจฉริยะนะครับจัดไปให้เสียนะครับ มาถึงคู่ที่3ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคมปตักออัจฉริยะหรือแหลมคมหมู่บ้านศิริลักษณ์นะครับก็ถือว่าวันนี้เจอกับมวยเก่าเก๋าเกมเช่นเดียวกันนะครับเจอกับธงน้อยวอสังประภัยหรือธงน้อยลูกบ้านใหญ่นะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เป็นมวยที่ถูกคู่นะครับสงขลาเจอกับศรีสะเกษชกกันในพิกัด131 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านคมปตักออัจฉริยะชั่งน้ำหนักได้ 130.7 นะครับ ก็ขาดไปจุด3นะครับส่วนทางด้านธงน้อยวอสังประภัยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 131.4 ลดไปจุด4นะครับก็คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านธงน้อยลูกบ้านใหญ่หรือธงน้อยวอสังประภัยนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าดีเตะขวาต่อยขวาและก็ขวางหน้าดันแทงแล้วก็ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับนี่คือสไตล์การชกของน่านธงน้อยวอสังประภัยนะครับส่วนสไตล์การชกของน่านคมประตักออัจฉริยะนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าดีฝีมือดีดักศาสตร์แข้งแทงเข่าแล้วก็มีลูกเตะก้านคอนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับก็นี่คือสไตล์การชกของน่านคมประตักออัจฉริยะนะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านคมประตักนะครับก็ชนะคะแนนสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมเมื่อที่1กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไปชนะคะแนนทางด้านก้องธรณีสสมหมายเมื่อวันที่2สิงหาคม 2565 ที่จังหวัดสงขลาไฟล่าสุดไปแพ้คะแนนช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2565 ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านคมประตักออัจฉริยะนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านธงน้อยก็บอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านธงน้อยวอสังประภัยนะครับก็แพ้คะแนนนาบิลวีนัมมวยไทยลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสเมื่อ 29 กรกฎาคม 2565 ที่ราชดำเนินไปชนะน็อก เมซัม อันตินิยานะครับ ในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 2 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านหนึ่งอุบลชอโชคบัญชาเมื่อ 27 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านธงน้อยวอสังประไพนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านคมประตักออัจฉริยะนะครับวันนี้สูงใหญ่ยาวเหมือนกันแต่ถ้าว่าความไวความเป็นมวยผมมองว่าดีกว่าเหนือกว่าเหนือชั้นกว่าครับวันนี้มีลูกเตะก้านคอจะได้ชมผลงานหรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านคมประตักออัจฉริยะนะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อเลยนะครับ ครับมาถึงคู่ที่4นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน 3A ไก่ย่าง5ดาวหรือทอรัตนเกียรตินะครับ แข้งซ้ายไฟลามทุ่งนะครับ 3A เป็นฉายาของเขานะครับ วัย 33 กะลัดนะครับจากบุรีรัมย์วันนี้เจอทางด้านมวยรุ่นหลานก็ว่าได้นะครับสมิงดำชออจรบุญหรือไมอามี่คอนโดบางปูนะครับก็เป็นนักชกจากหนองบัวลำพูนะครับวันนี้ 128 ปอนด์คือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน 3A ไก่ย่าง 5 ดาวยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 128.1 ลดไปจุด1ส่วนทางด้านสมิงดำชั่งน้ำหนักได้ 28.4 ลดไปจุด4ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้นะครับส่วนสไตล์การชกของด้านสิงห์ดำชอจรบุญนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งแดงเข่ามีหมัดเข่าในเหนียวแน่นครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสมิงดำชอจรบุญนะครับส่วนสไตล์การชกของด้าน 3A นะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับแข้งซ้ายไฟลามทุ่งนะครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมดีเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของด้าน 3A ไก่ย่าง 5 ดาวครับ ส่วนฟอร์มหลังของ 3A นะครับเอา 2 ฟอร์มหลังนะครับก็ชนะคะแนนธงน้อยลูกบ้านใหญ่เมื่อ 12 พฤษภาคม 2015 ที่ราชดำเนินครับแล้วก็แพ้คะแนน พระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยเมื่อ 30 กรกฎาคม 2014 ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับนี่คือ 2 ฟอร์มหลังของด้าน 3A ไก่ย่าง 5 ดาวนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสมิงดำชอจรบุญนะครับ ก็ชนะคะแนน1อุบลสโชคบัญชาวัน24 กรกฎาคม 2015 ที่ช่อง 7 แล้วก็ชนะคะแนนนาวาเอกสิทธิเชฟบุญธรรมเมื่อ 29 สิงหาคม 2015 ที่กองทัพอากาศนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้าน 3A ไก่ย่าง 5 ดาวนะครับเก่าเก๋าเกมวันนี้แข้งซ้ายไฟลามทุ่งลามทุ่งแน่นอนนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ 3A ไก่ย่าง 5 ดาวนะครับ